พี่วาฬได้ช่วยชีวิตจระเข้น้อยตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับ
เฮ้ย มันยังอยู่อ่ะพี่ อันนี้คือตู้เก็บอุณหภูมิเหรอ
นี่เลยครับก็คือเราจะควบคุมอุณหภูมิไว้ข้างในนี้นะครับ
นี่ไง กี่องศาครับพี่ปกติ
จระเข้ผมตั้งไว้อยู่ที่31องศาเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสม
อันนี้คือเขียนชื่อไว้อ๋อวันเกิดเขาวันเกิดเขาวันที่เก็บนี่ไงนี่เรามา
วันเกิดครับผมครับ เดี๋ยวจะ ล้างก่อนนะครับส่วนไข่พวกนี้ก็สามารถนำไปกินได้คือไข่ที่ไม่ฟักแล้ว
อ๋อไม่ฟักแล้วก็สามารถกินได้พี่ขายยังไงนะ
ครับผม ปกติแล้วใบละ100 บาทครับผมครับแต่เรามีโปรโมชั่น6ฟอง400
100 บาท
บาท
เฟี้ยวเลยอ่ะ
คือพวกนี้ผมบอกเลยว่าทำเมนูหลากหลายเมนูไข่ได้เหมือนไข่เป็ดไข่ไก่พวกนั้นแต่โปรตีนจะสูงกว่าพวกไข่เป็ดไข่ไก่ที่แบบธรรมดาบ้านๆมากปีนี้เราคาดว่าน่าจะได้ไข่ไม่ต่ำกว่า500ฟอง
ครับ โอ้โหซึ่งมันจะเหลือเป็นลูกได้ประมาณได้กี่ตัวครับ
ผมตีไป 50-50
เราจะได้
หรืออาจจะมากกว่านั้น
ใช่ไหมเราจะได้จระเข้เกิดใหม่ถึง250ตัวต่อปีนะ
ครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นครับ
ครับซึ่ง4ปีนี้ก็จะได้ประมาณ1,000ตัวแต่เราก็ส่งออกไป
ใช่ ครับผม
ปีละกี่ตัวพี่
โอ้มันเข้าออกเรื่อยๆครับมันเยอะเยอะกว่านั้นครับ
ต้อง
คือพี่วาฬไม่ลงไปเก็บคือแบบไม่เล้าใจเลยอ่ะผมเชื่อว่าแฟนคลับของพี่วาฬอ่ะอยากจะดูพี่วาฬเก็บไข่ลงไปเก็บไข่ด้วยตัวเองมากกว่า
อยาก ดูผมไปนานๆดีกว่า เชื่อผม ส่งทีมงานไป
<laughs> พี่วาฬส่งแต่ทีมงานลงไปอ่ะมันไม่แบบ
แต่เราส่งไปได้เรื่อยๆไง
<laughs>
ทีมงานก่อนก็ไม่อยู่นะ
ครับ
พี่ชาร์ปในตอนนี้มือหายอ่ะ
หาย
อันนี้พี่ส่องทำไมครับ
ส่องดูเชื้อครับคือเชื้อยังไม่ขึ้นไม่ใช่เชื้อโควิดนะครับไม่ใช่
เชื้อ ผมกำลังจะพูดเลย
<laughs>
แล้วเราจะอะไรมันคือคำว่าเชื้อหรือไม่เชื้อนี่ขอความรู้หน่อยครับ
ปกติแล้วน้ำเชื้อจะเข้าไปผสมข้างในวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ 25
อ๋อ วันนี้วันที่ 25ครับ นี่ไง
เราจะทำเครื่องหมายไว้นะครับ 25/4
ตั้งชื่อไหมไม่ต้องใช่ไหม
ชื่อวาน
โอ้ชื่อเดียวกับผมเลย
ครับ เขียนไว้ด้วยว่า
ลูกชายไม่รู้ลูกชายลูกสาวครับพี่อันนี้
ครับ พี่วาฬเก็บแล้วดูว่ามันจะฟักไหมนะครับ
นี่
โอกาส 50-50 นะครับก็คือ
เขียนจริงนะเนี่ย
เราจะโน้ตไว้นะครับ เห็นหรือเปล่ากล้องเห็นหรือเปล่า
โอ้โห ละเอียดมันต้องละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
ดูพี่จริงจัง
เราจะเลือกตำแหน่ง
ครับ
ไว้ข้างบนแล้วกันของพี่วาฬ
โอ้
ผมจะเอาชั้นนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่เลยนะครับจะส่องไฟจากด้านล่างไปนะครับ สังเกตเห็นอะไรครับแถบสีขาวๆแถบทึบๆอยู่ตรงกลางนะครับ
เออว่า
ครับเห็นไหมอันนี้แสดงว่า
ทุกคนดู
มีเชื้อนะครับผมไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมเนี่ยเอากล้องเข้าไปข้างในได้ไหม
นี่ครับเห็นครับยังไงก็เห็นครับนี่ครับ
ครับ มันเปรียบเทียบนะครับใบนี้คือจะเป็น ทึบๆนะครับทึบๆอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ
ครับ ทึบๆนี่ไง
นี่เห็นชัดเจนนะครับผมครับโอเคครับเอากล้องเข้ามาเห็นชัดเจนแต่ใบนี้นะครับใบนี้
เห็นชัดเลย
โล่ง
โล่งแสดงว่ายังไม่รู้
แจ้งเลยนะครับ ครับโล่งแจ้งเลย
ว่าจะติดหรือไม่ติด
ผมส่องให้ดูแบบนี้เลยนะครับ
ครับ นี่
นี่นะครับ นี่นะครับ คือขาวโจ๊ะเลยนะครับขาวจั๊วะนี่เดี๋ยวเอาใบนี้ออกมา
ขาวโจ๊ะ แต่อันนี้นะครับทุกคนดูมองตาเปล่ายังเห็นเลยครับอันเนี้ย
ใบนี้ออกมา
นี่ไง
ครับ เห็นไหมครับผม
เห็นครับโอ
ครับ
้
นั่นเลยครับ มันจะมีนี่แหละครับ คือเชื้อของเขาเนี่ยค่อยๆจะขยายไปเรื่อยๆนะครับจนเต็มใบไข่นะครับ
อ๋อ
หมายความว่ามันสามารถที่จะฟักเป็นตัวได้นะครับ
ครับ
ส่วนใบที่ไม่ฟักแล้วเราก็จะนำออกมาไว้ด้านนอกเนี่ยครับ
เพื่อจำหน่ายต่อไป
ใช่ครับ แล้วก็สามารถกินได้ครับ
โอ
อย่างพวก้นี้ครับเนี่ยครับ
นี่
เดี๋ยวเราจะให้พี่วาฬนำไปกินนะครับ แล้วแต่พี่วาฬจะสรรหาเมนูเลยนะครับ
เฮ้ย ครั้งแรกเลยเนี่ยไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
พวกนี้นะครับ อยากให้พี่วาฬแบ่งไปกินครับ
กลิ่นหอมมาก
หอม หอมตรงไหนวะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปหลอกช่อง MJ สักฟองหนึ่ง
ได้เลยครับได้เลยครับ
ให้เขากินเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ครับ จะเอาไปกี่ใบก็ได้แล้วแต่เลย
พอแล้วครับพี่เยอะไปแล้วครับ
ครับ
พอแล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่เรามาทีไรนะเราก็ได้อะไรเกี่ยวกับจระเข้
ครับ
กลับไปทุกครั้งนะทุกคนนี่
แน่นอนครับ
แล้วเราก็จะมาที่นี่บ่อยๆครับทุกคน
แน่นอนครับ ไหนๆก็มาอยู่เชียงใหม่ด้วยกันละ
ครับ
อยู่ใกล้ลำพูนละ
เจอกันบ่อยๆครับทุกคน ทุกคนเราก็ยังอยู่ที่ ณัฐภาคฮอกก็ได้นะ
ไม่ใช่ Xเข้ณัฐภาคฟู้ด
นี่ทุกคนใครเคยเห็นจระเข้ไหม นี่ลูกมันตอนนี้นี่อายุเท่าไหร่พี่
เกือบปีแล้วครับ ประมาณ9เดือนแล้วครับผม
9 เดือนเหรอ
ใช่
แล้วไอ้ที่พี่ใส่ปลอกคอเนี่ย
อ๋อ
มันหมายความว่ายังไงทุกคนดูดิโอ้ย
อันนี้ ชื่อน้องเรฟครับผม น้องเรฟครับ
ทุกคนดู นี่กระดิ่งด้วย
คือมันเป็นสัตว์เลี้ยงของผมนั่นแหละครับ
นี่ใส่ปลอกคอจริงๆนะเดี๋ยวจะหาว่าเขาแบบรัดเล่นนะนี่ดู โอ้ลูกคอตายแล้วโอ้น้องเย
น้องเยลน้องบลู
ลรู้ละน้องเยลโล่
ครับ
นี่น้องเยลโล่นะ โอ้
ชื่อเต็มๆชื่อว่าน้องเยลโล่
เยลโล่
ครับ ชื่อสั้นๆเรียกว่าน้องเยล แบบนี้แหละ
แข็งแรงไหมพี่จระเข้นี่
เอาพี่วันไม่ช่วยผมจับหน่อยเหรอ
ครับ
โอเคครับผมครับ
อุ้ย โอ้น่ารักอ่ะ เราเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงได้อะไรครับตอนเด็กขอความรู้หน่อย
เราเลี้ยงด้วยส่วนมากจะเป็นพวกโครงไก่บด
โครงไก่บดคือบดต้องบดให้ใช่ไหม
เอาที่เข้าปากมันได้ไม่จำเป็นต้องบดครับแค่สับให้เข้าปากมันได้ไม่เยอะครับ
เยอะไหมครับพี่
แค่ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นแค่นั้นนะ
ตอน เด็กๆนี่เลี้ยงทุกวันไหม
เด็กๆถ้า
ต้องให้ทุกวันไหม
อย่างพวกนี้ให้วันเว้นวันทั้งหมดนี้ก็ไม่ถึง1กิโลครับสัตว์ทุกชนิดถ้าจำกัดพื้นที่ให้มันจะปรับตัวอย่างสมดุลของมัน
โอ้ย
ครับ คือแต่
ตกใจ
ผมจะไม่แนะนำให้ใช้พื้นที่แคบๆในการเลี้ยง เพราะว่าสงสารมัน ตอนที่มันเกิดมาแรกๆแรกเกิดนะ ระหว่างเนื้อกับข้าวมันกินอะไร
มันจะกิน เดี๋ยวไปดูที่ลิงก์นี้นี่เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้
ครับ ไปดูที่ลิงก์ครับ
ขายของขายของ
พี่จะรู้ได้ไงว่ามันเป็นลูก
จับเป็นของเล่นนะใช่ครับ
ตัวผู้ตัวเมียนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าดูแบบนี้ผิวเผินดูไม่ออกนะครับ
ใช่ครับ
ครับ ถ้ามือพี่สามารถล้วงเข้าไปตรงนี้ได้
อุ้ย
พี่ก็ทราบเพศของมันแล้วครับ
ล้วงเข้าไป
ใช่ครับผมครับ
โอ้ชีวิต
ครับ แต่เนี่ยมือผมใหญ่กว่า ไม่สามารถที่จะเข้าได้ก็คือ ระบุเพศไม่ได้ครับ
ตัวขนาดนี้เริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มกัดแล้วครับ
ขอบคุณมากครับแหมพี่ก็พูดมาผมก็เอามือไปใกล้ด้วยนะ
ครับ เริ่มแล้วครับ
แล้วถ้าผมเนี่ยอยากจะเลี้ยงเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงพี่มีแนะนำไหม
แนะนำเหรอ
ใช่ครับ
ตัวไหน
ใช่ที่พี่คิดว่า
ที่เหมาะสมกับพี่วาฬ
ใช่เหมาะสมกับผม
ครับ ตัวที่เล็กๆ เอ๊ะหรือว่านี่เจ้ายักษ์
เดี๋ยว
<laughs> ไม่เหมาะสมอันนี้นี่เลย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  สีสันสวยนะครับ สีเหลือง ครับ แล้วก็ตัวเล็ก
ดูแลง่ายไหมพี่
ง่ายครับ คือส่วนมากมันก็ อาบแดดกินเท่านั้น แต่มันไม่ได้กินทุกวันครับ
ต้องเอาไว้ในน้ำไหมไม่จำเป็น
น้ำครึ่งบกครึ่งแล้วแต่
อ๋อ เราเอาถังให้แล้วเอาใส่น้ำให้เล่นได้ ตอนกลางคืนเอาไปนอนเล่นที่เตียงได้ไหม
ใช่ ได้ครับ
แต่ไอ้พวกเนี่ยไอ้ถ้าสมมติเราผมอยากจะเล่นตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ได้
ก็ยังเอาไปนอนบนเตียงได้เหรอพี่
ได้อยู่ครับ
ตื่นมานะหำผมหายแน่นะผมดูทรงแล้วเนี่ยโอ้น้องว่าไงครับลูกอะไรนะ
อ่า
อ๋อ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเหมือนมันจะแหวงกัดอ่ะพี่
ไม่
พี่ก็ให้มันกัดสักทีเลย
จับที่คอครับ
อ๋อจับที่คอ โอ้ลูกโอ
อย่าอ้าปากอ้าปาก
้ลูกโอ้ลูกโอ้ลูกพี่ครับ ทำไมมันเหมือนมันไม่ นี่พ่อนะลูกเฮ้ยเฮ้ยโอ้จะกัดนิ้ว พ่อลูกพ่อ พี่มันพี่นี่พี่เลือกให้มันเหมาะสมกับผมแล้วจริงเหรอโอ้ยเนี่ยดูดิ ดูดื้อเนาะดื้อเหมือนพ่อมันเลยผมก็จะรับน้องตัวนี้ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวแรกของผม โอ้นี่อะไรพี่
นี่เลย
ใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
พี่มีปลอกคอไหม
ใส่วันนี้ไปเลยปลอกคอเหรอ
ครับ
มีอยู่นะ
โอ้
ไอ้แล้วพี่เอากระดิ่งไหม
ดีครับพี่ดีครับ
นี่
นี่พี่ทำเพื่ออะไรครับเนี่ย
สนุกสนุกครับ
ดูจริงจังนะไม่น่าสนุกเอาชื่อน้อง MJ ไหม
ได้แล้ว
ครับครับครับลูกทำไมเขาไม่ดื้อกับพี่เลยมันไม่กัดไม่อะไร
ไม่ดื้อครับ
เรารัดนี่เราต้องรัดให้มันแน่นไหมพี่
คือไม่ให้มันหลุดออกได้
อ๋อ
เวลาตกใจพี่ห้ามปล่อยนะครับ
โอเค ครับครับครับ
คือมีบ้างถ้าเกิดว่าสมมุติพี่เอานิ้วไปแหย่มันมันอาจจะเริ่มกัดเริ่มงับแต่คือปกติมันไม่ทำร้ายอะไรอยู่
อ๋อไม่ทำไร
ครับแต่ถึงแม้กัดก็ไม่ถึงตายนะครับ
สิ่งที่พี่พูดกับสิ่งที่ผมโดนเนี่ย ขาดไหมเคยมีลูกจระเข้กัดขาดไหม
ไม่มีครับ
โอเคมั่นใจได้นะปะ โอ้ยพี่ทำไมพี่หั่นอย่างนั้นล่ะ
ครับ เอ้า
เดี๋ยว
ฮะ
หั่นเข้ามาในพี่ดูข้างล่างในมือผมมือนิ้วผม
อ๋อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
โอ้ยกดเตียวเลยโอ
อืม้ ได้แล้ว
ครับลูกครับครับลูก
นั่นแหละ
น่ารัก
ไปอยู่กับพี่วาฬนะจะเลี้ยงมันได้หรือเปล่าวะเนี่ย
ก็
กลัวมันหรือเปล่าวะเนี่ย
กลัวดิพี่เนี่ยดูดิ
เดี๋ยวลองไปติดตามชีวิตประจำวันของพี่วาฬกับน้อง
ครับ น้อง MJ
MJ นะครับ
ชื่อน่ารักเนี่ยนี่อันนี้บอกก่อนนะ
<laughs> ครับ
มีใบ อนุญาต
มีใบอนุญาตทุกอย่าง
ทุกตัวนะ
ครับ
ท่านสีเวลาไม่ต้องเข้ามาถามผม
<laughs> ของเราเป็นฟาร์มถูกต้องครับฟาร์มอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับ
เรามีใบอนุญาตยังไงพี่
ก็คือเป็นใบอนุญาตจากกรมประมงครับรับรองว่าของเราเป็นฟาร์มที่เลี้ยงเพาะพันธุ์แล้วก็เรายังแปรรูปพวกเนื้อจระเข้พวกนี้ด้วย
อ๋อนี่ไงโอเคครับก็ขอบคุณมากครับวันนี้มันมาเที่ยวแล้วเดี๋ยว
<laughs> ครับ
เราเจอกันเรื่อยๆครับพี่
ครับยินดีมากเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
น้อง MJ ดูดูดูโอ้อะไรนะลูกโอ้รัก รัก โอ้รักลูกรัก เราจะเอาไปให้ MJ Special เลี้ยงนะไม่รู้ว่า MJ ถ้าเราฝากคนที่เรารักเป็นลูกของเราอ่ะเขาจะดูแลให้เราสักวันสองวันได้ไหมนะ
เจออะไรเนี่ยวันเนี้ย